ครับผู้ชม เช็คผลงานพวกเราวันนี้ครับโอ้ยหมานอยู่ครับผู้ชม โลเตินอยู่หรอครับคิดว่า ดูผู้ชม ดูตัวปลาครับอู้ อู้สองครับ สองกว่าครับวันนี้ อู้ ฝีมือแหงครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาตกปลาหน้าดินครับหมายธรรมชาติครับแม่น้ำมูล เดี๋ยวครับเบ็ดผมมีคันหนึ่งครับ เดี๋ยวเบ็ดพ่ออุ้ยมีอยู่สามคันครับ วันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้บ่ายสามแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับคุณผู้ชม จะพอมีตัวไหม เมื่อกี้โดนไปแล้วครับสองตัวครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับบรรยากาศหมายคุณผู้ชม เอาแล้วครับคุณผู้ชม โดนนะครับโดนนะครับ น่าจะตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ ดึงค่อยๆครับ ไม่แรงครับ มาครับ นั่งเยอะก็ได้ครับคราวนี้ เห็นไหมเนาะครับคุณผู้ชม นะครับ เกาะที่เดิมเลยครับ โอ้ติดตาข่ายหรือเปล่าครับคุณผู้ชม ยังอยู่นะครับ ตัวยังอยู่ครับ ตัวปลายังอยู่ครับ ตัวปลายังอยู่ครับ เอาละครับ ยังอยู่ครับคุณผู้ชม <coughs> ยังอยู่ครับนะนะ นะนะเขายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ครับ เอ ยังอยู่ครับ แต่น่าจะตัวไม่โตครับ โอ้ไม่โตจริงๆคุณผู้ชม อ่ากระมังไซส์กระจิริดเลยครับ <laughs> กระมังกระจิริดครับคุณผู้ชม นี่ครับ กระมังไซส์กระจิริดเลยครับ ฮะก็ยังดีครับที่มีตัวมีแต้มครับ มาลุ้นมาชมมาเชียร์กันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยครับ ทีมงานบ้านนอก Station ครับ เก็บปลากันครับคุณผู้ชม นี่ครับ อุ้ยมาตั้งแต่เช้านะครับ ยกขึ้นมาโชว์หน่อยครับอุ้ย โอ้ ดูนะครับโอ้ โหเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกครับพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกครับ อุ้ยหมานแหงครับวันนี้โอ้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับคุณผู้ชม ของผมจะมาได้ไหม จะได้ตัวหรือเปล่านะครับปุ้ยตั้งเบ็ดตัวนี้เลย โอ้ครับบรรยากาศหมายครับคุณผู้ชม นี่ครับเป็นแม่น้ำมูลครับ เป็นลำน้ำมูลของผมมีคันเดียวครับนู้นใส่ไว้ตรงนู้นครับนู้นครับของผมอยู่นู้นครับ ที่เหลือเป็นของปุ้ยหมดเลย <laughs> อ่ะมาลุ้นกันครับ ครับ คิดว่าของผมน่าจะโดนแล้วครับ ชึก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 ไปสองสามทีแล้วครับทำไมนิ่งไปครับ เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยปุ้ยเอากระดิ่งออกก่อนเอากระดิ่งออกก่อน เอากระดิ่งออกก่อน วัดน้อยจึ๊ก นี่ครับ เพื่อเอาลงเมื่อกี้ครับของผมครับ เป็นไงบ้างครับ มี action ไหมครับ ดูครับดูครับ โอ้ยปลากำลังตอดครับคุณผู้ชม ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมตีลงไปไหมครับเดี๋ยวผมตีลงไปไหม โดนอีกแล้วครับ แต่ผู้อุ้ยไม่ยอมให้ถ่ายครับ เสียดายจังหวะเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับ คันเบ็ดโกงลงนะครับ โอ้ย ตัวเล็กจิ๊ดเดียวครับนี่ครับ มาแล้วครับ โอ้ เป็นปลา ปลาอะไรไม่รู้เอาหมดแล้วครับ นี่ครับคุณผู้ชม หมุนสิครับหมุนสิครับมือมือหมุน อ๋อนี่ครับได้มาแล้วอีกหนึ่งแล้วครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ เอาแล้วครับคุณผู้ชม เอาแล้วครับเอาแล้วตัวนี้เอาแล้วครับตัวของผมเอาแล้วครับลากกึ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 กเลย นี่ครับ เดี๋ยวครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนครับคุณผู้ชม ฮึบ อุ๊ยจะ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บนึง จะอยู่ไหมล่ะนี่ ฮึบ นี่ครับคุณผู้ชม ดังกึ้งกึ้งไปแล้วครับเมื่อกี้ครับ ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมเอากระดิ่งออกก่อนครับ อ่าไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมมาด้านข้างแล้วกัน ฮึดโอ้ยตัวนี้ตัวโตครับคุณผู้ชมตัวโตครับตัวโตครับอึด โตอยู่ครับโตอยู่ครับอึด มาแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ยติด ติดโอ้ย โอ้ย เรียบร้อยครับติดครับ หลุดแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ย แป๊วแหววเลยครับ โอ้มันดึงไปเกี่ยวครับคุณผู้ชม โอ้ย เฮ้ย โอ้ คันนี้ก็เอาแล้วครับคุณผู้ชม คิดว่าน่าจะเอาแล้วครับเดี๋ยวผมขอตั้งสายเบ็ดก่อนแป๊บนึง ว่ามันใช่หรือเปล่านะครับ ฮึบ ฮึบ ตึงสายเบ็ดครับฮึบ คิดว่าเอาแล้วพูยตัวนี้ เดี๋ยวดูสักหน่อยครับ นี่นี่เอาตัวนี้ขึ้นก่อนพุ้ย ขึ้นเลยขึ้นเลย ฮึบ น่าจะตัวเล็กแล้วพุ้ย โอ้ยว่าไม่ใช่ <laughs> สงสัยโดนผมหลอกครับ <laughs> แต่ถ้าจมดิ่งลงอย่างนี้ก็น่าใช่แล้วครับ ไม่ใช่จริงๆนะครับ โอ้ย หลอกผมไปสองรอบแล้ว <laughs> เอาเอาเอาเดี๋ยวตีกันต่อครับมาลุยกันต่อครับ ปุ้ยบอกพลังสุดท้ายเอาแล้วครับ นี่ครับนี่ครับผู้ชม นี่ครับตรงนี้ของปุ้ยครับ นี่ครับ นี่นี่ สายนี้ครับปุ้ยบอกว่าเอาแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวมันดูกันครับ ถ้าปลากินย้อนเข้ามามันก็ มันก็ จะไม่ดึงครับถ้าปลาดึงไปฝั่งข้างในมันก็จะนั่น เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมตึง ตึงสายเบ็ดครับปึ๊บ ถ้าตึงสายเบ็ดเดี๋ยวมันก็จะ นั่นนี่ครับอ๋อเนี่ยโปยลงไปอีกกันแล้ว นี่ครับทำเลของเราจะเป็นอย่างนี้ครับ แม่น้ำมูลครับหมายธรรมชาติ แบบแจ่มๆเลยครับหมายสวยดีครับคุณผู้ชม ปลาก็ ถือว่า กินค่อนข้างถี่ครับ เดี๋ยวอีกประมาณสัก ยี่สิบนาทีเราก็ คงต้องมูฟแล้วครับ เพราะผมจะไปใส่กับดักหนูต่อครับ โอ้ยตีข้ามเลนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ยังเงียบอยู่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมกำลังจะโยนส่งสัญญาณบอกผมว่าอยู่นี่ก็มีครับ นี่ครับ นี่ก็เอาแล้วครับตัวนี้ก็เอานะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ดูเดี๋ยวดูท่าผู้อุ้ยตีเบ็ดกันครับ ดูท่าผู้อุ้ยตีเบ็ดกันครับ จริงจริงจริงด้วยครับ ฮึด จวด จุ๋ม เอาวางเลยวางเลยพุ้ย วางก่อนเลยเอาตัวนั้นเลย เอาเลยเลย เอาเอาเอาออกกัน เอากระดิ่งออกกัน ฮึด นี่ครับ น่าจะตัวไม่โตครับตัวนี้ นี่ครับ หมายสวยจริงๆครับผู้ชมยอมรับว่าหมายสวยจริงๆครับ พ่อบอกว่ามันเบาเกินครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเรียนนี่นี่นี่ครับนี่ นี่ โอ้ยแต่เพียนแดงครับ เพียนแดงกินเบาครับ ไซส์ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เออไซส์ค่อนข้างโอเคครับ โอ้หันหน้ามาทางนี้หน่อยพุ้ย นี่โอ้ไซส์ด้วยกันอยู่นี่ ตะเพียนแดงครับ โอ้ ได้โลกว่าแล้วครับวันนี้ เราจะทำสองโลสามโลได้หรือเปล่านะครับ คิดว่าสองโลน่าจะถึงนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเก็บปลากันครับเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับคุณผู้ชม เอาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ครับ ทำไมมันนิ่งไปครับคุณผู้ชมเอาปุ้ยเอาเลยปุ้ยเอาเลย ปุ้ยเอาเลยปุ้ยเอาเลย เอากระดิ่งเอาก่อนเอากระดิ่งเอาก่อนเอากระดิ่งเอาก่อน แน่ โอ้ยมีแต่มือสมัครเล่นทั้งหมดครับ มาแล้วครับคุณผู้ชม มาแล้วครับมาลุ้นครับว่าเป็นปลาอะไรครับ นี่ครับคุณผู้ชม หนักไหม หนักครับปุ้ยบอกว่าหนักครับ คันเบ็ดโกงนะครับ ดึงแรงไหมครับ แรงไหมครับปุ้ย เอาขึ้นท่าดีๆนะครับโอ้เห็นปลาไหมนะครับ <laughs> พ่ออุ้ยบอกว่าหนักครับตัวกระจี๊ดเดียวครับโอ้ยพ่ออุ้ยก็เลยหมุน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 ครับปุ้ยหมุน หมุนหมุนพ่ออุ้ยหมุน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 เออหมุนขึ้นไปเรื่อยๆนี่คุณผู้ชมอึ๊บนี่ครับ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ครับ ได้อยู่ได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ เฮ้ย <laughs> แล้วปุ้ยบอกว่าหนักมาก <laughs> เอาอีกไม้หนึ่งครับเอาอีกไม้หนึ่ง น่าจะดึงอีกแล้วครับคุณผู้ชม น่าจะดึงอีกแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวผมตึง ตั้งสายครับ ปลาน่าจะยังย้อนครับคุณผู้ชม มาไหม ครับดึงแล้วครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ครับผู้ชมเช็คผลงานพวกเราวันนี้ครับโอ้ย หมานอยู่ครับผู้ชม โลเตินอยู่หรอครับคิดว่า ดูคุณผู้ชม ดูตัวปลาครับโอ้ โอ้สองครับ สองกว่าครับวันนี้ อู้ ฝีมือเฮียงครับ บางช็อตก็ถ่ายให้ไม่ทันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับอึ๊บนี่ครับคุณผู้ชม ปลาไซส์ค่อนข้างตัวโตเลยครับ วันนี้ปลาตัวโตอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม สองโลได้ครับคุณผู้ชมนี่ครับเอิงเติงเลยครับ ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ทีมงานบ้านนอก Station ครับ สุขโขสุขขังมีสตังค์ใช้กันหลายๆครับพรุ่งนี้มาลุ้นกันต่อครับสวัสดีครับ